ช็อกซาร่าวูบคารถไฟฟ้า คุณหมอคาดอาจถูกป้ายยา ช็อกนางเอกช่องดังวูบหมดสติบนรถไฟฟ้า แพทย์สันนิษฐานอาจโดนป้ายยา ซาร่าชัชญานางเอกช่อง 8 วูบหมดสติบนรถไฟฟ้า แพทย์สันนิษฐานอาจโดนป้ายยาล่าสุดเจ้าตัวขึ้นโรงพักลงบันทึกประจำวัน พร้อมขอภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อมานั่งไล่ดูเหตุการณ์ทั้งหมดทำเอาคนในวงการและแฟนคลับเป็นห่วงไม่น้อยสำหรับซาร่า ชัชญาเจริญจันทร์นักแสดงจากสังกัดสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ที่กำลังมีผลงานซีรีส์เจนนี่กลางวันครับ กลางคืนค่ะ ที่ล่าสุดได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่ออยู่ๆซาร่ามีอาการหายใจไม่ออกแบบไม่ทราบสาเหตุ จนวูบหมดสติบนรถไฟฟ้า ระหว่างที่เจ้าตัวกำลังจะเดินทางไปสอบกลางภาคที่มหาวิทยาลัย แต่เคราะห์ยังดีที่มีพลเมืองดีมาช่วย และส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงที โดยสาวซาร่าเล่าถึงเหตุการณ์และอัปเดตอาการเบื้องต้นว่า วันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้า ตอนที่หนูอยู่บนรถไฟฟ้า ในระหว่างที่กำลังเดินทางไปสอบกลางภาคที่มหาวิทยาลัยค่ะ ตอนนั้นบรรยากาศในสถานีตอนเช้าคนแยะแน่นขบวน และฝนก็ตกด้วย แต่ความรู้สึกและอาการจะวูบหรือหายใจไม่ออกไม่มีเลยค่ะ อาการและร่างกายของหนูปกติทุกอย่าง จนกระทั่งขึ้นไปตอนยืนติดอยู่กับประตูทางออก อยู่ดีๆ หนูก็เริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก และมีอาการอยากจะอาเจียนขึ้นมาแบบไม่มีอาการเตือนอะไรเกิดขึ้นก่อนเลย หนูก็พยายามถอดแมสออก ให้เราหายใจได้โล่งขึ้น และสักพักภาพทุกอย่างและสติของหนูก็ตัดไป จนมารู้ตัวอีกทีตอนมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือ ที่ประคองหนูออกมาจากรถไฟฟ้า แล้วก็มีพี่พนักงานรีบนำวีลแชร์มาให้หนูนั่ง และหนูก็รีบไปโรงพยาบาลพบแพทย์โดยทันที แพทย์สันนิษฐานว่าอาจเป็นไปได้2กรณีคือ เราพักผ่อนนอนไม่เพียงพอ และอากาศบนรถไฟฟ้าน้อยมากจนเกิดขาดอากาศหายใจได้ เนื่องจากตอนที่เกิดเหตุเป็นตอนชั่วโมงเร่งรีบด้วย ประกอบกับฝนตกด้วยทำให้คนเยอะกว่าปกติ แต่ถ้าหากมองในมุมร้ายแรงและเป็นภัย ในช่วงเวลาคนเยอะแบบนี้เป็นไปได้ว่าหนูอาจจะโดนมิจฉาชีพป้ายยาได้ ซึ่งก็ตกใจเหมือนกัน แต่ไม่ว่ากรณีไหน หนูก็ยังโชคดี ที่มีพลเมืองดี มีน้ำใจมาช่วยหนูไว้ได้ทันค่ะ ซึ่งหนูเองอยากจะพบและขอบคุณพวกเขามากๆเลย สุดท้ายนี้ขอฝากขอบคุณพี่น้องในวงการบันเทิง แฟนคลับที่มาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงมาด้วยนะคะ ซาร่าอ่านทุกข้อความและขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้สาวซาร่าได้เข้าไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเป็นที่เรียบร้อย และเข้าไปขออนุญาตเข้าไปขอภาพจากกล้องวงจรปิด